สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมากินหอยค่ะทุกคนจ๋าหอยแมลงภู่นะคะ กับน้ำจิ้มทุกคนดูสีสันน้ำจิ้มแบบมันเป็นตะเผ็ดมากนะคะ ใส่พริกแค่ไม่ถึงสิบเม็ดนะคะ ทุกคนจ๋าโอ้โห เราก็จะมีผักอันนี้พี่น้องผักอหย่างวะโหระพาติโหระพาจ้า แล้วก็มีผักอันนี้ mini cos mini cos คือผักกาดอันผักกาดขาวหน่อยพี่น้องจ๋านะคะคล้ายๆกับผักกาดผักกาดนี่มีผักแตงผักแตงสดสดพี่น้องจ๋านี่คือผักแตงฝรั่งเลยค่ะเด้อหน่วยบักใหญ่เลยนะคะเอาสิไม่กัดกินกัดกินเวลาเขามันเผ็ดเขาก็สิมากัดกินกันนะคะเราเขาก็สิมีอันวางไว้ข้างเทิงบ่ได้มันสิหกมีบักเขียบักเขียภาษา มะเขือบักเขีย <laughs> มะเขืออันนี้พี่อันเนี้ยทุกคนมะเขืออะไรไม่รู้นะคะ มันเป็นลูกยาวๆแบบนี้เนาะเขาก็สิเอามากินอันกับกับปลาแดกบอง เอาไปเสียบไว้นะคะ มันสิได้เห็น <laughs> ถ่ายกล่องหลังพี่น้องจักสิเห็นจังใดเห็นคนบ่รู้ถ่ายกล่องหลังเนาะถ่ายเองกินเองว่าซั่นอันนี้ปลาแดกพี่น้องจ๋าพี่ห่อเองกับต้นตำรับสูตรอีสานแท้เปิดมาแล้วมือหนึ่งนะคะ นี่ห้อยห้อยกินไปแล้ว <laughs> มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกันว่ามีอย่างหลายค่ะมีแค่นี้ล่ะมีหอย หอยกับผักกับน้ำปลาแดกบองนะคะเนาะข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงอันเวลาเดียวกันเลย <laughs> มะเขือจิ้มแจ่วอืมแซ่บเวอร์อืมผักแตงโลละโลละสิบหกโคนพี่น้องถ้าซื้อเป็นโลอ่ะมันจะถูกกว่า มันจะถูกกว่าซื้อเป็นอัน เป็นอันนะคะ ต้องไปซื้อร้านแขกมันถึงจะถูก โลละสิบหกโคนโลหนึ่งอันหนึ่งซื้อมาเมื่อวานนี่น่ะ ได้ตั้งสี่อันอันเนี่ยโอ้ยกินปลาแดกแซ่บแรงแบบ มันเหมือนของไทยนะ แต่ว่ามันลูกใหญ่เฉยๆมันยังอ่อนอยู่นะคะทุกคน
แต่อาจจะเป็นแตงไทยก็ได้นะ
อืม หอย หอยตัวน้อยๆอาทิตย์นี่ แต่ว่าหวาน บางตัวก็สดๆพี่น้องมาเด้อ แซ่บโอ้ จิ้มหลายบ่ได้มันเผ็ด แก้มด้วยใบอันโหระพาเด้อพี่น้อง ทุกคนจ๋า อยากบอกว่ามันอร่อยเวอร์ น้ำจิ้มหนิงจะเอาแบบหวานๆจักหน่อยเนาะ หวานเปรี้ยว ใส่น้ำใส่น้ำตาลน้ำปลา ผงชูรส บีบบักนาวใส่น้ำเปล่าหน่อยหนึ่ง แบบ ผักอันนี้ก็แซ่บ แช่ไว้ในตู้เย็นบักหลายมื้อแล้วพี่น้องยังไม่เหี่ยวเลย อืมตัวยังไง ไม่รู้กี่ตัว แซ่บแซ่บหน่อย บางตัวมันก็ ต้นอันเนี้ยเนาะ ก็อ่ะ หอยก็อ่ะ กัดแตงให้เบิ่งพี่น้อง หวาน แตงหวาน หอยขาวก็มีหอยแหล่ก็มีเด้อพี่น้อง หอยอันนี้หอยขาว อันนี้หอยแหล่ หอยสีเหลืองๆนะ มันสิแหล่จักหน่อยเนาะ มันมีสองสีเด้ <laughs> อืมก็สีขาวหน่อย ขาวกว่านี้ก็มี อืม อืม อันนี้หอยหอยขาว ขาวจั๊วะ ยอดอ่อนๆนะเนี่ย